ทำไมหงส์แดงถึงโดนอตาลันต้าถล่มยับ อตาลันต้าบุกมากดหงส์แดงทีมดังของพรีเมียร์ลีกได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์โดยสกอร์ 3-0 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดแรก ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่เลวร้ายที่สุดของหงส์แดง ซึ่งอาจส่งผลทำให้หงส์แดงชวดคว้าแชมป์รายการนี้เลยก็ได้ หลายคนอาจจะมองว่ามันก็แค่ความรู้สึกที่อินกับการเป็นแฟนบอลของหงส์แดงเท่านั้น แต่ You Never Walk Alone จะทำให้คุณไม่ได้อยู่เดียวดายอีกต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีพลพรรคหงส์แดงและสาวกเจอร์เก้นคล็อปป์ทุกท่านนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารของหงส์แดงในช่องหงส์แดง และก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวของหงส์แดงต่อไป เรามาดูกันนะครับว่าเหตุผลของครั้งนี้ที่ทำให้หงส์แดงพ่ายแพ้น่ะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ หงส์แดงได้เปลี่ยน line up จากเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ด 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถึง 6 ตำแหน่ง ในจำนวนนี้มีจาเรล ควาซานที่ก่อความผิดพลาดในเกมแดงเดือด ซึ่งหล่นไปรับบทตัวสำรองเช่นเดียวกับคอนเนอร์แบรดลีย์ แอนดี้โรเบอร์สัน โดมินิก ซบอสไล โมซาลา และลุยดิอาสสำหรับนักเตะที่ได้ออกสตาร์ทประกอบไปด้วยโจโกเมส อิบราฮิมา โกนาเต้ เคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียส โกดี้กักโป และคอสตาส คีเมคาร์ หงส์แดงก็ยังมีข้อดีนะครับ ได้สตาร์คนสำคัญอย่างเดียโก้โจต้าหายเจ็บกลับมานั่งข้างสนาม โดยสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ไม่ได้ลงเล่นให้หงส์แดงตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ขณะที่เทนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองเช่นกัน รวมถึงสเตฟานเบสเตสมิดฟิลด์สเปนวัย 19 ปีด้วย อตาลันต้าบุกมาเยือนแอนฟิลด์นะครับ โดยมี 2 ดาวเตะที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอยู่ด้วยนะครับโผล่ขึ้นเป็นรายชื่อตัวจริง ส่งดาวิเด สปาคอสตาอดีตกองหลังเชลซีวัย 31 ปีนะครับ เคยมีผลงานได้แชมป์ยูโรปาลีกกับสิงห์บลูในปี 2019 และยังมีจานลูก้า สกามาคาอดีตกองหน้าของเวสต์แฮมวัย 25 ปี ที่เคยยิงประตูให้กับทีมชาติอิตาลี ถึงแม้ว่านั้นๆเขาจะแพ้อังกฤษไป 3-1 ในเกมคัดเลือกยูโรปี 2024 ที่เวมบลีย์เดือนตุลาคมที่ผ่านมา แนวรับหงส์แดงนะครับถ้าพูดถึงนะครับในตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้หลังจากเสียประตูให้กับอตาลันต้าจากการประสานงานของอดีต 2 ดาวเตะในพรีเมียร์ลีก โดยสปาคอตต้านะครับผ่านบอลจากขาขวาให้สกามาค่าซัดตรงตะข่ายก่อนจบครึ่งแรกไป แม้จะได้เล่นในบ้านนะครับ แต่หงส์แดงเนี่ยมีผลงานเกมรับที่น่าเป็นห่วง เนื่องจากพวกเขาเสียประตูให้กับผู้มาเยือนค่อนข้างที่จะบ่อยครั้ง นอกจากนี้หงส์แดงยังเป็นฝ่ายเสียประตูก่อนในเกมที่แอนฟิลด์มากถึง 4 จาก 7 นัดหลัง ถึงแม้ทีมของคล็อป เขาจะมีสถิติที่ดีเยี่ยมในการพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะในช่วงครึ่งหลังได้บ่อยก็จริง แต่ว่านัดนี้มันไม่ใช่แบบนั้น ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าทีมหงส์แดงครองบอลได้ดีกว่าแค่เท่านั้น จากสัดส่วนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 70-30% แต่เขายิง 5 ครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียว ส่วนทางด้านอตาลันตายิง 4 ครั้งเข้ากรอบถึง 3 ครั้ง ซึ่งนั่นมันเป็นสัญญาณบอกให้คล็อปว่าเกมรุกเนี่ย มันมีปัญหาในการจบสกอร์ และเขาน่าจะต้องเปลี่ยนตัวสำรองลงไปพลิกเกม แต่หลังมา ส่งตัวสำรองเพื่อลงไปพลิกสถานการณ์แทนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ประตูคืน กลับกลายเป็นว่าเขาเสียเพิ่มอีก 2 ลูกให้กับอตาลันตา และแพ้ไปอย่างขาดลอย ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับคล็อปหากต้องการพาทีม บุกไปและต้องชนะเท่านั้น เท่าที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปได้แสดงให้เห็นว่าหลายต่อหลายครั้งเขาสามารถเนรมิตผลงานทีมได้อย่างเหลือเชื่อ ในครึ่งหลังทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้เชื่อว่าเป็นจอมคัมแบ็กตัวจริงเสียงจริง แต่ไม่ใช่เกมนี้ที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเล่นได้แย่และแพ้ไปแบบสมควร โดยไม่ใช่เพราะความโชคร้ายแต่อย่างใด รวมถึงเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเสียประตูก่อนให้คู่แข่งมากถึง 20 นัด แต่แล้วคล็อปพาเกมพลิกนรกกลับมาชนะได้ถึง 9 นัด กระทั่งมาเจอกับทีมเขี้ยวลากดินจากซีเรีย คล็อปเนี่ยไม่อาจเสกไม้เท้าวิเศษได้อีก แถมไม่มีวี่แววที่จะทำได้ด้วยก่อนแพ้ไปอย่างราบคาบ ต้องบอกว่าแสบจริงสำหรับอตาลันตาซึ่งประกาศสักดามาบุกชัยเก็บสังเวียนบนแข้งอันเลื่องชื่อได้ แถมมีสกอร์นำห่างถึง 3 ประตู นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะมีทีมไหนบุกมาหักปีกหงส์แดงอย่างแสบสันแบบนี้ จบ 90 นาทีที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าในด้านการครองบอลก็จริง รวมยิงมากกว่า 19-11 ครั้ง แต่ด้อยกว่าทีมเยือนที่ส่งบอลเข้าตรงตะข่ายได้ จนมาคราวนี้ หงส์แดงหมดสิทธิ์คิดการอื่นนอกจากจะต้องบุกไปชนะอตาลันต้ามากกว่า 3 ลูกเพื่อผ่านเข้ารอบ หรือไม่ก็ต้องชนะให้ได้ด้วยสกอร์เดียวกับคู่แข่งเพื่อคว้าโอกาสลุ้นในการดวลจุดโทษตัดสิน และ ใครจะกล้าเดิมพันว่าคล็อปจะสร้างผลงานชิ้นเอกด้วยการคัมแบ็กหรือไม่ ต้องรอชมกันครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันก็แค่ความรู้สึกที่อินกับการเป็นแฟนบอลของหงส์แดงเท่านั้น แต่ You Never Walk Alone จะทำให้คุณ ไม่ได้อยู่เดียวดายอีกต่อไป